สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่บีมค่ะ
พี่ชื่อพี่แบมค่ะ เอ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะพี่บีม
วันนี้นะคะ พี่ๆทั้งสองคนก็จะมาพาเด็กๆทุกคนนะคะไปรู้จักกับท่าโยคะสำหรับเด็กปฐมวัย แต่เอ๊ะท่าโยคะสำหรับเด็กปฐมวัยนั้นมีกี่ท่าคะพี่แบม
ท่าโยคะสำหรับเด็กปฐมวัยจะมี เอ๊ะ ยังไม่บอกดีกว่าค่ะพี่บีม
ก่อนที่เราจะไปบริหารร่างกายโดยการใช้ท่าโยคะ เรามา warm up ร่างกายเพื่อยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันก่อนค่ะ ท่าที่ 1 ท่าบริหารลำคอ หมุนคอไปทางซ้ายและขวา 6 ครั้งสลับกัน ท่าที่ 2 ยืนแยกขาออกจากกันเล็กน้อย ใช้แขนขวาพาดไปที่แขนซ้าย และดึงแขน นับ 1-5 จากนั้นสลับข้าง ท่าที่ 3 ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อหลัง ประสานมือกันแล้วดันออกไปข้างหน้า จากนั้นก้มลงแตะที่พื้น นับ 1-5
ท่าโยคะสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ จะมีกี่ท่า ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เราไปดูกันเลย
ไปกันเลย
ท่าที่ 1 ท่าแห่งความสุข ทำให้เด็กมีสมาธิ ช่วยบริหารปอดให้แข็งแรง ขั้นตอนที่ 1 นั่งขัดสมาธิ หงายฝ่ามือขึ้นทั้งสองข้าง แล้ววางไว้ที่หน้าตัก ค่อยๆหลับตาลงและสูดลมหายใจเข้าออกช้าๆ เพื่อเตรียมสมาธิ ท่าที่ 2 ท่านกฮูก ช่วยบริหารกล้ามเนื้อบนใบหน้า และบริหารกล้ามเนื้อคอให้แข็งแรง เริ่มจากนั่งตัวตรง ทำปากจูตาโต คล้ายนกฮูก หันหน้าไปทางซ้ายและขวาสลับกัน 5 ครั้ง แล้วกลับมาหน้าตรง ท่าวัวมอมอ ช่วยบริหารหลัง แขน และคอให้แข็งแรง ขั้นตอนที่ 1 นั่งคุกเข่า ก้มลงให้อยู่ในท่าคลาน 2. วางมือทั้งสองข้างราบไปบนพื้น แขนเหยียดตรง 3. เงยศีรษะขึ้น แอ่นเอวให้มากที่สุด ค้างไว้ 5 วินาที ท่าแมวน้ำ บริหารกล้ามเนื้อแขน คอ และยืดหยุ่นกล้ามเนื้อส่วนหลัง เริ่มจากให้เด็กๆ นอนคว่ำหน้าลงบนพื้น วางมือและแขนแนบข้างลำตัว หลังจากนั้นเงยหน้าขึ้น พร้อมสูดลมหายใจ เข้าออก เบาๆ 5 วินาที แล้วกลับมาสู่ท่านอนเช่นเดิม ท่าที่ 5 ท่าช้างไกวงวง ช่วยในเรื่องความยืดหยุ่นของขาและหลัง ขั้นตอนที่ 1 ยืนตรง แยกเท้าทั้งสองข้าง ระดับเท่าช่วงไหล่ ขั้นตอนที่ 2 โน้มตัวลงไปแตะที่ปลายเท้า จากนั้นโยกลำตัวและแขนทั้งสองข้าง ซ้าย ขวา สลับกัน 5 ครั้ง เมื่อครบ 5 ครั้ง กลับมาอยู่ในท่ายืนตรง ท่าที่ 6 ท่าเครื่องบิน ช่วยในเรื่องการทรงตัว ขั้นตอนที่ 1 ยืนตรง กางแขนออกทั้งสองข้าง และวาดขาไปข้างหลัง ขั้นตอนที่ 2 โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย บินร่อนไปมาซ้ายขวา 5 ครั้ง แล้วกลับมายืนตรง ท่าที่ 7 ท่าผีเสื้อกางปีก ช่วยยืดกล้ามเนื้อขาบริเวณด้านในกับสะโพก เริ่มจากนั่งตัวตรง เท้าประกบกันบริเวณข้างหน้า จากนั้นจับเท้าทั้งสองข้าง ยกเข่าขึ้นลง 5 ครั้ง และท่าสุดท้าย ท่าที่ 8 ท่าเพนกวินเล่นหิมะ ช่วยบริหารแขนและขาให้มีความแข็งแรง และช่วยให้เด็กได้ผ่อนคลาย ขั้นตอนที่ 1 นอนราบไปกับพื้น เหยียดขาและแขนออกทั้งสองข้าง เด็กๆขยับแขนและขาขึ้นลง ไปมาตามอิสระ 5 ครั้ง จากนั้นให้เด็กๆกลับมานั่งในท่านั่งเช่นเดิม
หลังจากที่เด็กๆได้รู้จักท่ากันไปแล้ว เราไปฟังนิทานและทำท่าไปพร้อมๆกันเลย นิทานเรื่องเด็กน้อยกับเครื่องบินที่หายไป ณ ผืนป่าอันกว้างใหญ่ไพศาล สลับด้วยเทือกเขาอันยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตา ท่ามกลางต้นไม้สีเขียวชอุ่ม สายลมเย็นโบกเพลิ้วปลิวไสว วันนี้มีเด็กน้อยน่ารักคนหนึ่งได้ออกมาเดินเล่น เขาได้ถือของเล่นคู่ใจของเขาออกมาด้วย นั่นก็คือเครื่องบินนั่นเอง เครื่องบินร่อนซ้าย เครื่องบินร่อนขวา ร่อนไปทางซ้าย แล้วก็ร่อนไปทางขวา แต่ทันใดนั้นเอง สายลมแรงกลับพัดมา เครื่องบินก็ได้หายวับไปกับตา แย่แล้วสิ เด็กน้อยต้องได้ออกเดินทางตามหาเครื่องบินซะแล้ว เด็กน้อยเดินไปด้วยความว่องไว เจอช้างตัวใหญ่กำลังไกวงวง
แปร่น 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 แปร่น
พี่ช้างจ๊ะ พี่ช้างจ๋า เห็นเครื่องบินของหนูไหมจ๊ะ
ฉันไม่เห็น ฉันไม่เห็น ลองไปถามพี่วัวดูสิ
เด็กน้อยเดินไปด้วยความว่องไว เจอวัวตัวใหญ่ก้มกินหญ้าอยู่
มอ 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 มอ
พี่วัวจ๊ะ พี่วัวจ๋า เห็นเครื่องบินของหนูไหมจ๊ะ
ฉันไม่เห็น ฉันไม่เห็น ลองไปถามแมวน้ำดูสิ
เด็กน้อยเดินไปด้วยความว่องไว เจอแมวน้ำตัวใหญ่จับกินปลาอยู่
งอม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 
พี่แมวน้ำ พี่แมวน้ำ เห็นเครื่องบินของหนูไหมจ๊ะ
ฉันไม่เห็น ฉันไม่เห็น ลองไปถามเพนกวินดูสิ
เด็กน้อยเดินไปด้วยความว่องไว เจอเพนกวินตัวใหญ่นอนเล่นหิมะอยู่
ลันลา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 
พี่เพนกวิน พี่เพนกวิน เห็นเครื่องบินของหนูไหมจ๊ะ
ฉันไม่เห็น ฉันไม่เห็น ลองไปถามผีเสื้อดูสิ
เด็กน้อยเดินไปด้วยความว่องไวเจอผีเสื้อตัวน้อยดอมดมดอกไม้อยู่
พึบพับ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 
พี่ผีเสื้อ พี่ผีเสื้อ เห็นเครื่องบินของหนูไหมจ๊ะ
ฉันไม่เห็น ฉันไม่เห็น ลองไปถามนกฮูกดูสิ
เด็กน้อยเดินไปด้วยความว่องไวเจอนกฮูกตาโตเกาะอยู่บนต้นไม้
ฮูก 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 ฮูก
พี่นกฮูก พี่นกฮูก เห็นเครื่องบินของหนูไหมจ๊ะ
เห็นสิ เห็น เห็นสิ เห็น ตกอยู่ริมแม่น้ำนั่นไง
หนูขอขอบคุณพี่ๆทั้งหลายทำให้หนูได้เครื่องบินกลับมาต่อแต่นี้ไปจะเก็บรักษาของเล่นมีค่าสุขใจจริงเอ่ยเด็กค่อยๆหลับตานะคะ สูดลมหายใจเข้าออกช้าๆ หลังจากที่เด็กนะคะได้ดูท่าโยคะสำหรับเด็กปฐมวัยไปแล้วแต่เอ๊ะเมื่อกี้มีกี่ท่าคะพี่แบม
มี8ท่าค่ะพี่บีม
เดี๋ยวพี่ๆทั้งสองคนจะทวนให้เด็กอีกหนึ่งรอบนะคะท่าที่1ท่าแห่งความสุขท่าที่2ท่านกฮูกท่าที่3ท่าวัวมอมอท่าที่4ท่าแมวน้ำ
ท่าที่ 5 ท่าช้างไกวงวง ท่าที่ 6 ท่าเครื่องบิน ท่าที่ 7 ท่าผีเสื้อกางปีก และท่าที่ 8 ท่าแพนกวินเล่นหิมะ
ค่ะสำหรับท่าโยคะสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะที่พี่นำเสนอเด็กๆไปก็มีทั้งหมด8ท่าด้วยกันเด็กๆที่ได้ดูแล้วก็อย่าลืมนำไปฝึกปฏิบัติด้วยตนเองที่บ้านด้วยนะคะส่วนวันนี้พี่ๆทั้งสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊าย
บ๊ายบาย